อ่ะ กิ้งกือ V1 พี่จินใช่ไหม
โอ้อะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อืม มันคือศิลปะ
มันคือศิลปะ
เดอะซีกิ้งกือกิ้งกือ V2 ครับ
ทำไมผมจำไม่ได้ว่าเคยมีรูปนี้มาก่อน
แล้วมันเกี่ยวอะไรกัน
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย จบแล้ว
ท่านปิ่นเปลี่ยน
เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า
ไม่เกี่ยวเลย เนี่ยผมจะวาด <laughs> ผมไม่เสร็จด้วยซ้ำ
นี่
ท่านเฟิร์ส
อ่ะโอ้ เดี๋ยว คือประเด็นคือท่านปิ่นน่ะ ท่านปิ่นทำไม มันไม่เกี่ยวข้องกันเลยท่านปิ่นสติกเกอร์ลายมังกรแคสเตอร์ปวดทะลุมิติวางขายใน LINE Store แล้วนะครับซื้อผมจี้แล้วมาทำให้โลกนี้กาวไปด้วยกันสวัสดีครับทุกท่านผมมังกรฮะตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Gartic Phone อีก part ที่2นั่นเองนี่โอเคนะ
นี่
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 โอเคตอนนี้เราก็อยู่กับ
มันกลายเป็น นี่
MasterJin คิงเกมเมอร์ แล้วก็
ไม่มี
First Hunter แล้วก็อยู่กับท่าน NaPinNa นะฮะ part นี้ท่านเน้นไม่มาเพราะว่าท่านเน้นหายไปแล้ว
อ่า
เขางอนพวกเราอ่ะ
เขา เ
เรียกแค่นั้น
<laughs> งอน
รียกว่า ปล่อยท่านเน้นไปเพราะว่าไม่งั้นท่านเน้นจะอยู่ในแบบดงคนจังไรกันไป
อืม
ท่านเน้นเลเวลต่ำเกิน
โอ้โห
โอ้โห
ไป
รุนแรงอ่ะ
แล้วทำไมชื่อ
เขารุนแรง
แล้วทำไมชื่อ
มังกร
กิ้งกือ V1 กิ้งกือ V2
มึงอิมกิ้งกือวิน
บอกแล้วมันตั้งมาให้เองรุนแรงมาก
โอ้ย
ใช่มันตั้งมาให้เอง
เต้นเหรอ ไม่ต้องมาเต้นเห
ใช่ใช่ใช่
ออโต้เลย
รอเลย
อืม
โอเค
เดี๋ยวพี่เป็นหัวห้องเล่นโหมดอะไรกันดีครับ
เราเล่นโหมดนี้กันนะ ของเรียนแบบอะ
อืม
ของเรียนแบบกัน
เรียนแบบเหรอ
น่าสน
ใช่ของเรียนแบบ
อ๋อ
เรียนเรียนแบบนะ
เพราะว่า4คนมันน้อยมากปกติเดี๋ยวมันไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรเท่าไหร่
โอเค อ๋อ
อืม
ใช่
โอเคงั้นเรียนแบบนะ
ใช่ใช่เรียนแบบ
โอเค เริ่ม
อ่ะ
เรียนแบบนะ
1 3 2 1
อืม อื
วาดหนึ่งภาพ
ม อะไรดี
วาดอะไรดีว่า
ไม่ได้คิดเลย
วาดอะไรอะ
ผมไม่ได้คิดเหมือนกัน
อ่าคิดออกละ
อ่าเป็น
เดี๋ยวนะ
<laughs>
ไอ้อีกแล้วเดี๋ยวขำชั่วร้ายอย่างนี้
ฮะ
เดี๋ยวนะ
เออ
อืม
อืมเมาส์หนูวาดยากเหมือนกันนะเนี่ย
เอางี้ดีกว่าไปดูคนคนหนึ่งมาแล้วลองทำตามดีกว่า
นะ ดูอะไรงั้นดิ
อืม อืมแล้วทีนี้ก็
อ่า
ต้องมีต้นไม้ด้วยไม่ดิดดิน
โอเค
อืม
อ่ะ
แปลก
อะ
ทำตามแค่ตาเดียวพอ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ โอเค ดีที่มัน รอบแรกเวลาเยอะอยู่
แคทเก็บ
ๆใช่
ท่านคงไม่วาดอะไรแปลกๆมาใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่
ไม่
เงียบบุดดักไปเลย
พูดพูดดักไว้ ดูไว้ใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ไม่ใช่ไม่ดูไว้ใจคือมันไว้ใจไม่ได้เลย
อืม อืม
เออ
<laughs>
ผมถามอะไรหน่อยดิท่านปิ่นผมสีอะไรอ่ะ
ฮะ
ท่านปิ่นผมสีอะไรอ่ะ
โอ้รู้เลย
สีน้ำตาลปกตินี่แหละ
โอเค
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรครับ
แปลกๆก็เรา
แปลก แต่นะ
โอ้เราสามารถแบบ ใครบางคนจะน่ารักเลย
เพิ่มความ advance ใส่ไปดีกว่า
มันแหลกๆแฮะ
เดี๋ยวเพิ่มความ advance ในรูปด้วยดีกว่า
มันไม่มีสีม่วง
อ่า เอย
เห็นรูปนี้จะต้องอึ้งอ่ะ
<laughs> ที่จริงจะทำอะไร
แค่ไม่เห็นก็อึ้งแล้ว
มันแหลกๆอ่ะควบคุม
อืม
cursor ไม่ค่อยได้เลยภาพผมจะเบี้ยวๆหน่อยนะฮะ
โอ้ ครับ มันจะปวดหัวนิดนึงพอเห็นภาพนี้
เหมือนกัน นี่ตั้งใจวาดมากเลยเนี่ยค่อยๆตวัดเนาะแบบ
ผมนี่ตั้ง
อ่า
ช้า
เห็นความ advance เพิ่ม
ใจ
เอ๊ะมันซูมยังไงนะกติก
ๆนี่รายละเอียดเลย
ซูมไม่ได้
อ่าอ๋ออ่าฮะ
นี่วาดดอกไม้ด้วยเพื่อความสวยงาม
เสร็จ
โอเค
โอ้ลูก
เรียกกันไวจัง
อืม รูปนี้ต้องใช้ศิลปะในการมอง
อ่า
เสร็จ
ยังไม่เสร็จเลยว่าตาลำบากมาก
อืม
อืม
อ่าฮะ
สีอะไรวะดูเสื้อตัวเอง
อ่า <laughs> เดี๋ยวนะ ยิ้มยิ้มกว้าง
ยิ้มกว้าง
ยิ้มกว้าง
ยิ้มยิ้มสวย
อืม ยิ้มสวย
อืม
ยิ้มสวย
ยิ้มสวยยิ้มสวย
โอ้โห
อืมฮึแล้วก็ความโปร่งใส
รูปแรกนี่ดีเนาะให้เวลาเยอะ
ใช่
ครับพูดถึงเวลาก็
ต้องกำลังจะไปนี่
หมดจะหมดแล้ว
นั่นแหละเวลา
เวลา
รูปแรกที่ดีเนาะ พอหลังๆเริ่มจะเร็วขึ้น
ใช่มันจะเร็วขึ้น
รูปมันจะเร็วขึ้นและรูปก็จะช่างไหขึ้น
เรารีบวาดไปหรือเปล่านะ
อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เหลืออีกคนหนึ่งใครเอ่ย
ลืมลงสีนี่
เหลือใครอีกคนหนึ่งอ่ะ
อุ๊ย
แป๊บนึงวันนึงเดี๋ยวผม
คุณต้องจัดจานแล้วนะครับ
แค่
คุณจะต้องรีบแล้วนะครับ
โอเค
โอ้โห
อะ
หล่อเท่ เลทอจะวาดยังไงวะเนี่ย
ผมดูแล้วถ้ามังกรจะดูใคร
อะไรเนี่ย
นี่ว่ารูปใครอ่ะท่านเฟิร์ส
ก็น่าจะเป็นรูปผมเลยนะ
ไม่ใช่อ่ะ
ก็ อยากรู้คือคนที่หล่อที่สุดในเนี้ย
ผมวาดผู้หญิงนะ <laughs> ขนาดนั้นเลย อ่า
ขนาดนั้นเลย ขนาดนั้น เมื่อกี้ใครใครเอารูปไส้กรอกมาให้ผมดู
อืม
<laughs>
เดี๋ยวนะ ระบายระบายระบายสีระบายสี แอบ
รูปนี้คงวาดไม่สวย
สีอะไรจำไม่ได้อ้าวจะเวลาจะหมดแล้วนี่หว่า
เวลาจะ ดูเวลาด้วย
เฮ้ย
โอ้
เวลาจะหมดแล้วอะยังไม่ได้วาดตาเลย
อะไรขึ้น เออ
เดี๋ยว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 ต้องมีหูฟังด้วยจะได้เหมือน
อืม
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เฮ้ยมันต้องมีผ้าพันคอด้วยจะได้เหมือน
ชมพูชมพู เสร็จ
ผ้าคอสีอะไรนะสีเขียววะ
แย่มาก
อ่ะ
ไม่ <laughs> โอ้ย
ไม่ทันเหรอ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวว่า เวลาจะหมด
ใคร ใครได้ภาพหนอนน้อยไปบ้างนะ
อืม
ไม่ผมจะต้องแก้รูปนี้
รู้สึกจะเป็นผมนะเมื่อกี้
ผมจะต้องแก้ ให้เป็นผู้เป็นคนมากกว่านี้
อืม
ทำไมวาดวงกลมไม่ได้วะ
เฮ้ยจะหมดแล้วเหรอ
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยว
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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไป
ไวไป เดี๋ยว
เดี๋ยวละ
วาดผมยังไม่เสร็จเลย อีกแล้วเหรอวะข่าวนี้อะไรอีกวะเนี่ย
อ่ะ
โอ้โหข่าวนี้ไม่รู้อะไรแล้ววาดไอ้นี่ไปแล้วกันนี่
นี่มันอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่า
อ่ะ
อะไรอ่ะ
พวกท่านต้องการงี้ใช่ไหม พวกท่านต้องการอย่างนี้ใช่ไหม ตามใจเลยแล้วกัน
เอางี้แล้วกัน อ่ะเสร็จ
มี ผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสร็จ
อย่างชอบ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมแต่ละคนถึงต้องทำอย่างนี้ด้วย
อะไรเหรอ
โอเคมา
มาเดี๋ยวเปิด
ว่าแต่ผมเป็นใครนั่นลืมผมคือ V3 นี่หว่าลืมไป ลืมตัวเอง
กำลังรอผู้จัด
แสดงผลด้วยตัวเองไอ้
ท่านกิน V1 ใช่ไหม
แสดงผลเลยใครเป็นผู้จัด
ใช่ โอเค เริ่มต้น
กิ้งกือ V1 พี่จินใช่ไหม
โอ้อะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อืม มันคือศิลปะ
มันคือศิลปะ
เดี๋ยวซิกิ้งกือ กิ้งกือ V2 ครับ
ทำไมผมจำไม่ได้ว่าเคยมีรูปนี้มาก่อน
แล้วมันเกี่ยวอะไรกัน
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย จบแล้ว
ท่านปิ่นเปลี่ยน
เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า
ไม่เกี่ยวเลย เนี่ยผมจะวาด <laughs> ผมยังวาดผมไม่เสร็จด้วยซ้ำ
นี่
ท่านเฟิร์ส
โอ้
เออ
เดี๋ยว คือประเด็นคือท่านปิ่นน่ะ ท่านปิ่นทำไม มันไม่เกี่ยวข้องกันเลยท่านปิ่น มันไม่ได้นะแบบนี้
ของผมกลายเป็นพระ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย
ของผมเป็นศิลปะท่านปิ่น
จงใจแกงซะ โอเคต่อไปเลยครับ
อืม ครับ
มันไม่เกี่ยวเลยเมื่อกี้
โอเค ยังปั่นเนี่ย
โอ้โหนี่
ว่าแล้วว่าต้องเป็นยังไง
อีกแล้ว
อ๋อรูปนี้เองเหรอ
ท่านปิ่น อะไรกับผมนักหนาเลย
เออ อืม
คือ V3 ดูท่านเฟิร์สโอ้โหยังมีดวงอาทิตย์อยู่ เวลาน้อย
เวลาน้อย
แล้วเวลามันก็น้อยลงเรื่อยๆ สุดท้ายผมก็ต้องจำยอม
ของผม
มันก็ต้องวาดตามพี่เพราะถ้าวาดเป็นคนมันก็ไม่ทันอยู่แล้วไง
คือทั้งนั้นเลย
ก็เลยต้องวาดเป็นหนอน
เดี๋ยว กดเอ้ยกดย้อนกลับเฉยเลยแป๊บนึง
นี่
จบแล้ว
นี่ขนาดเกมแรกก็ท้องแข็งเลย
กดต่อไปเลยนะ
เกมแรกก็ปั่นแล้ว
เป็นไง
โอ้โห
นี่
นี่หล่อเท่เหล่
หล่อเท่
จอดเย่
ท่อ
เหล็ก
เลท่อ
หล่อเท่
เออ
เวลานานไง
มังกรปั่น
อ่ะ
เดี๋ยวทำไมผมสีส้ม
ได้เท่านี้แหละ โอเค มันวาดไว้ตัวอะไร
เออ อะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะ ดู
ปิด
แล้วไอ้รอยนี่คืออะไร
เดี๋ยว
เดี๋ยววัดน้อง
ไอ้ข้างล่างคืออะไร
เมื่อกี้คืออะไรลูกตูดอย่างนั้นเหรอ ตัวอะไร
แย่แย่
แย่ว่ะ
เย่
เดี๋ยวไปประเด็นคือถ้าปิ่นเป็นอะไรกับกิ้งกือมากไหมเนี่ย
อืม
น้องน่ารัก
3 รอบแล้วนะ3
อืม
รอบ ย้ำว่า3 รอบแล้วนะ
อืม
เวลามันให้น้อย เพราะน้องไวกว่า
มันไม่เกี่ยวเลย นี่
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ที่ผมทาสีผมท่านปิ่น
อืม
มากกว่า 9,000 สเกลเตอร์วัด
มากกว่าอ๋อ
เออครับ
มากกว่า9,000
เดี๋ยวแถมเรื่องของเขาคนนี้
ความจังไรมากกว่า 9,000
ไม่
อ๋อ
ไม่ได้
ตัวอะไรวะเนี่ย
วาดไม่ทัน วาดไม่ทันจริงๆอันนี้
ว่าได้ทัน
เดี๋ยวอันนี้ผมนี่หว่า
ตอนนี้ร้องไห้ แล้วผมไม่อย่างนี้เลยเหรอ
แล้วกลายเป็นกิ้งกืออีกแล้ว
ผมว่าท่านต้องเลี้ยงกิ้งกือหน่อยท่านกิน
โอ้ย มันคือมันไม่เกี่ยวเลยเว้ยท่านปิ่น
อืม
ทุกรอบเลยอ่ะ
มันคนละรูปเดียวกัน
ท่านปิ่นท่านปิ่นไม่วาดตามโจทย์เลยอ่ะ
คนละรูปเดียวกัน
มันไม่ใช่อ่ะมันไม่
โอ้ยจะร้องไห้
ไม่ได้เราจะแกล้งจริงๆนะไม่ได้แกล้งจริง
อ่ะ รอบนี้เอาอะไรต่อดีปกติไหม
ผ่านไป10 นาที
หรือว่าจะเอาเป็นแอนิเมชันเลย
แอนิเมชันเลยเหรอ
โอ้ มีชันยาก
หรือว่าภาพเคลื่อนไหว
ๆเกี่ยว ไป
ภาพเคลื่อนไหวเร็วกว่า
ว่าแต่ความลับมันคืออะไรอ่ะ
ความลับคือมันจะเป็นโหมดปกติโหมดปกติแหละแต่ว่า
มันอย่าหาทำบอกเลยว่า บอกเลยหมวดนี้แย่
จะเขียนเขียนเขียนมันมองไม่เห็น เรามองไม่เห็นที่เราวาด แล้วคนต่อไปจะมองเห็น
อ๋อ อ๋อโอ้น่าสนใจนะลองความลับไหม
ได้
เอางั้นเหรอ
ความลับเหรอ
โอเค
ลองดูนะ
part
เอาดู
เราจะมองไม่เห็นที่เราวาดนะ
ที่แล้วเราเล่นไปนานเท่าไหร่อ่ะ
อืมไม่รู้สิแต่สอง part เอ้ยสองรอบอ่ะ
อ๋อสองรอบเหรอ
อ่า
งั้น part นี้ก็เล่นสักสองรอบแล้วกัน
สองรอบเองเหรอ
โอเค
ก็เท่า part ที่แล้วก็ได้ขี้เกียจ
โอเค โอเคก็ได้ ความลับนะ
ครับความลับความลับ
โอเค
คราวนี้มันจะเป็นยังไงนะ สองหนึ่ง อ่า
อืม
จับเวลาด้วยเหรอ อ่า
เดี๋ยวนะ อืม
โอเคเอางี้แล้วกัน
โอ้ย ไม่เห็นที่ฟิล์มพิมพ์มาด้วย
อ่า
อืม
เหลือใคร เหลือกี่คน
กำลังพิมพ์นะครับ โอเค
นี่ผมไม่ได้หลับตานะ แต่ว่าตามันตีมันก็เลย ตัว VTuber ผมมันเลยหลับตา
อื ม โอ้
แต่ผมตีขนาดนั้นเลยอย่างงั้นเหรอ
คิดไม่ออก
อะไรวะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
อ่า
ไม่เข้าใจความหมาย
อ๋อ
อันนี้ท่านจริงน่าจะ
อ่ะ
เออ
ของผมคิดสดอะ
อืม
ไม่ใช่ไม่เชิงคิดสดคิดไม่ทัน
อ๋อมันไม่ใช่ไม่เห็นหมดแต่ว่ามันจะเห็นแบบ ค่อยๆเห็นงี้นี่เอง
ใช่
โอเค
อืม
ใครให้โจทย์อะไรมาวะเนี่ย
โอ้โหมดน่าสนใจดีนะ
อืม
อะ เดี๋ยว เมื่อกี้เมาส์ไปโดนอะไร โอเค อ่า อีกแล้วเหรอเนี่ย
แล้วก็
ท่านปิ่นแน่ๆเลยแบบนี้ อ่
หวังว่าคงวาดอย่างนี้นะ มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน
เดี๋ยวมันค้าง ไม่นะ
อ้าว
ไม่เดี๋ยวเมาส์ค้าง
อ้าว มังกรค้างเหรอ
เมาส์มันค้าง
อ่า
อ้าว
เดี๋ยวนะ
เสร็จแล้ว
ไม่นะ
มันต้องน่าเกลียดแน่ๆ
ไม่นะ มันต้องเละแน่ๆเลยอ่ะ เสร็จแล้ว มันต้องเละแน่ๆเลย
เสร็จละ อืม
มันคืออะไร
อ่า
อ้าย
เดี๋ยวทำไมผมรู้ ผมว่าผมรู้ละ
อืม
โอเค
ทำไมมันพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่ได้อะ
โอเค
พิมพ์คำว่านั้นไม่ได้
ไม่รู้ว่าพิมพ์
อ่ะ
พิมพ์มันไม่เห็นนะ หรือว่ามันเป็นโหมดความลับมันเลยไม่เห็นเฉพาะของภาษาอังกฤษมา
ไม่น่าเกี่ยวมั้ง
ไม่รู้พิมพ์ภาษาอังกฤษมันขึ้นจุดๆ
อ่าฮะ
อืม
ๆเออ
โอ้โห
อ่ะ
ไปที่ส่งผมไปว่า
ฮะเดี๋ยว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 วาดไงเนี่ยจะออกมาเป็นขี้เหรอ
<laughs>
อะไร
อ่า
ผมว่ามีคนใจโจทย์ผม
อ่าฮะ
อืม
ดิ
อ่า เมาส์เมาส์ค้างอีกแล้ว
นี่ดีกว่า
อะไร
อ่าแล้วก็ นี่ดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวนะ
ไฟ
โอเค อ่า ทำไมคลิกซ้ายค้างแล้วมันไม่ได้
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
โอเคเสร็จละ
เดี๋ยว อ่าฮะ เฮ้ย เมาส์เป็นไร
อ้าว
โอเคเสร็จแล้ว
เละแน่นอน
เราเล่นเฟิร์สใช่ไหม
โอเค
เย้
อ่ะมาดูความเละกันเถอะ
อ่า เสียงภาคเปิด แล้วก็เปิดด้วยตนเองโอเคเริ่มต้นแล้วนะ
อ่ะ กิ้งกือวีหนึ่ง
ท่านเฟิร์สเป็นแมว
ท่านเฟิร์สเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฟิร์สเป็นแมว
แมว
เอาละ
แล้วคนแรกคือท่านเฟิร์สด้วย
อ่า
นี่แต่ว่าภาคชัดอยู่นะ
โอ้ย
น้อนหมาเฟิร์สฮันเตอร์
นอนหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั้นหมา
เป็นหมา
นั้นหมาเฟิร์สเตอร์
ท่านเฟิร์สได้จะวาดหูแมวนะ
มีหน้ามีหน้า
โอ้ย จบแล้วทำไมเละแบบนี้เนี่ย
อืม
นี่สินะหมดความลับ
เดี๋ยวนะ มีกี่ขาเนี่ย
มันเละๆนี่เอง
ใช่
โอเคมาดูคนต่อไปกันเลยครับ
มีขามีแปดขาเหรอ
มีการเขียนหมาด้วย อันนี้ท่านปิดนั่นไงว่าละ
กิ้งกือน้อยกำลังเดินป่า
ว่าแล้ว
แล้วผมจะวาดเละขนาดไหนวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้
เหมือนไส้กรอกเลยอะ
ใส่กรอกแหละ
กิ้งกือในป่า
กิ้งกือในป่า
อาย ไม่ต่างกัน โอ้ย
อืม
อะไรแต่ละอย่าง โอเคไปภาพต่อไปเลยครับ
ครับ
GWTHEP
Epic
พี่
Epic
ยังไงไม่ค่อยเข้าใจ
GWTH Epic
ผม จริงๆผมสื่อความหมายไม่ไง
GWTH Epic เฮ้ยยังใช้ได้อยู่นะเนี่ย
GWTH โอ้
เฮ้ยโอเคโอเคถือว่า
วาดสวยอยู่ เจ๋งมากพี่จิต
เว็บ GWTH
ได้ไปไกล
เว็บ
โอ้
อืม
GW
โหเนี่ยว่า
แล้วดูผมวาดคือช่วงนี้อยู่ช่วงที่เมาส์ผมมันเละได้ไง
โอ้
นั่นนี่
โอ้
ย
เฮ้ยแต่ก็ยังมองเห็นชัดอยู่นะ
นี่อันนี้ EP ของจริง
โอ้ย ไม่คือผมไม่ได้ตั้งใจขีดขึ้นไปแบบนี้ไว้ก็คือเมาส์มันอยู่ดีๆมันไปโผล่
เงาค้าง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
นอก
เมาส์ค้าง
ทำไมผมเห็นมัน
Google Chrome อะเมาส์ค้าง
ทำไมมันเหมือนเต่า
อ๋อ
ผมเห็นเหมือนเต่าอ่ะ
คือมันเต่า
เอา
เออจริง
โอเค
โอเค ต่อไปนะครับ
อันนี้ผมว่าอันนี้ฮาสุดแล้ว
ส้วมระเบิด
ร่วมระเบิด
ร่วมระเบิด
มาเป็นพี่เพลงพี่ชิวัตเลย
ที่ระเบิดในห้องส้วมอย่างอนาถา
ขนาดขา
โอ้ย การขี่วาดสวยมากวาดชัดมากทำได้ยังไง
เฮ้ย ชัดเจน วาดมั่วนะเนี่ย
เก่งเกิน
โอ้โหวาดเก่งมากพี่จินสุดยอดว่ะ โอเคก็
คุณแค่นั้นดิ
น่าจะเท่านี้แหละ โอเคก็เป็นไงบ้างครับกับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
เอ้ย
Subscribe ด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย
นี
บ๊าย่บายครับ
นี
นี่
นี่
ยังไม่จบกับนี่อีกวะ
อืม
นี่